อัลโหล อัลโหลหนึ่งที่สามสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อัลโหล test test อัลโหลหนึ่งที่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อัลโหล test กราบสวัสดีบรรดาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนี่เป็น อี พี แรกสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ กับ Chansingh เอนเตอร์เทนเมนต์ Shadow of Thailand และนี่คือ ศิลปะการแสดงความบันเทิงเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่ในหัวใจผองชน ทั่วแผ่นดินสยาม ฝากไว้ในอ้อมใจนะครับท่านครับ Chansingh เอนเตอร์เทนเมนต์ Shadow of Thailand โดยลูกทุ่ง Chansingh ในแต่ละค่ำคืน จะมีศิลปิน ดารารับเชิญ มากมาย ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาสร้างความบันเทิง ให้กับพี่น้องได้รับชม อยู่ตลอดนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ในอ้อมใจสำหรับ Chansingh เอนเตอร์เทนเมนต์ Shadow of Thailand คืนแรกคืนนี้นะครับ พบกับศิลปินจากภาคใต้ หนุ่มหล่อนิสัยดีผิวพรรณสง่างาม นามก็เพราะ นั่นก็คือคุณเท่งนะครับ จากเมืองคอน นครศรีธรรมราชนะ ฝากไว้ในอ้อมใจนะครับท่านครับ อย่าลืมนะฮะฝากไว้ในอ้อมใจอีกสักค่ายหนึ่ง Chansingh เอนเตอร์เทนเมนต์ Shadow of Thailand ช่วงนี้พบกับศิลปินรับเชิญ นั่นก็คือคุณเท่งจากเมืองคอนนะครับท่านครับเชิญพบกับคุณเท่งครับ สวัสดีครับผมเท่งครับมาจากเมืองโคนนะ ดีใจครับวันนี้ได้เจอเจอกันอีกแล้วนะ ดีใจอย่างแรง ละขออย่ามีเว้นตอง สิ่งมัวมองอย่ามา ผ่าน ลูกวอนวอนนบเจ้าก็ขอวอนเจ้าให้เบิ่งแยง ละสาธุ สาธุเด้อผู้แจ้ง ให้แยงซองประกายสี พระผู้มีทรงฤทธิ์ขอขมาวันท้าเจ้า ลูกมาวานหลานมาเฝ้าองค์บรมก้มกราบใส บาละมีพ่อประไสผู้ลือเรื่องกระเดืองป่าเทวาไทยให้ทรงพร หนุ่มเมืองคอนมาขออ่อน วอนพ่อให้นำสู่ ซอยเอ็นดูชีวิตให้สุขี อย่ามีฮอน อย่ามีฮอนเอ้ย เกลิบสวัสดีทุกคนนะครับผมเท่งนะดีใจที่สุดเลยดีใจอย่างแรงวันนี้ ขอบคุณจากใจจริงกันเลยทีเดียว ขอกวากไว้ในอ้อมใจ กวากเท่งไว้ในอ้อมใจสักคนนะครับท่านครับ ผมกราบวันทาธูปเทียนบูชาขอบารมี กราบลงสามทีคุณความดีพ่อจงคุ้มครองช่วยดลบันดาลให้สุขสดใสพ้นภัยทั้งผองเรื่องเลือชื่อเสียงดังก้องไม่เป็นสองหรือเป็นรองใคร จากหนุ่มแห่งทมด้ามขวานยังชัดสนดิ้นรนเรื่อยมา ลำบากนักหนาขอบุญญาหลวงพ่อพระไสยคุณเท่งแห่งเมืองคอนพระเนจรจากบ้านมาไกล วันนี้พ่อจงอวยชัยให้หนุ่มเมืองคอนนั้นจงเจริญ ร่วมสนุกกันครับพี่น้องครับวากไว้ในอ้อมใจ โอ้ยเด้นางหนีจากบ้านไปให้ป่านาหันหน้ามาเสียงมาขายเสียงที่ไม่ไปลองลำฟ้อนกอมแฟนย่ำอยากแค้นแน่นอ่างในอกตกละกำลำเค้นบ่เห็นทางแก้และดูบางอย่าบ่อยวางป่าปล่อยลูกยังคอยบารมีบ่สิ้นยังสู้บ่เศร้าป้อนพ่อเจ้าให้สู้ทรงสมบังให้โด่งดังแฟนติดติดตามน้ำเอิน อัญเชิญพ่อองค์ทรงฤทธิสถิตมิ่งเมืองหนองคาย ทูบเทียนมาอะไรลูกวอนวายอย่าได้แช่เชือนมนต์คลังพ่อยังประเสริฐสุดลือเลิศผู้คนลือเรื่องความดีพ่อสีบุญเมืองนางประเดืองดังไกลไม่เบา องค์หลวงพ่อพระไสยวัดโพชัยใกล้ไกลเขาลือ เป็นที่ยึดถือศูนย์รวมใจสองฝั่งไทยลาวรุ่งเรืองติดริมฝั่งโขงเมืองหนองคายไม่เคยซบเซา วันนี้เห็นที่วอนเจ้าช่วยนำทางลูกช้างด้วยเถิน
โอ้หอยได้นาห้างความบางที่ตั้งใจยังมีความดียังอยู่บุญพลามีจริงจงหูสู้คำเนี่ยเด้ออย่าให้เกือซอยส่งผลงานลูกอีสานตัวจริงให้ลิงได้ดูบ้างปีนี้สั่งผลงานชุดใหม่ยังสดใสเสียงอีสานนกน้อยคอยเจ้าเบิ่งแยงอย่าให้แรงแห้งทรงศรัทธาให้ซาเลือดังไก่พอประใส่ให้น้ำอยู่ พอประใส่ให้น้ำอยู่ให้น้ำอยู่โอ้ย
ฝากคุณเท่งไว้ในอ้อมใจสักคนนะ มาฝึกหัดร้องหมอลำนะ ร้องอาจจะไม่ดีไม่เด่นเต้าเลย แต่ก็จะฝากไว้ในอ้อมใจทุกคนให้มีความสุขความเจริญกันเลยทีเดียวนี่ ขอบคุณครับขอบคุณที่สุดเลยขอบคุณจากใจของคุณเท่งก็เลยทีเดียว ไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ See you again next spin.